ปิดท้ายกันเช่นเคยนะคะสำหรับช่องทางในการบริจาคเงิน สิ่งของและโลหิตเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ซึ่งก็รวมถึงผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับการส่งมอบความห่วงใยและกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะเหนือสิ่งอื่นใดในเวลานี้เนี่ยอย่าลืมดูแลตัวเองครอบครัวและสังคมรวมถึงประเทศชาติด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นในการรับวัคซีนต้านโควิด -19 ให้เร็วที่สุดและมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ช่องทางในการขอรับวัคซีนค่ะก็มีหลากหลายช่องทางไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่หมอพร้อมเท่านั้นนะคะแต่ว่าสามารถปรึกษาหารือไปได้ที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและโรงพยาบาลที่ท่านรับการรักษาอยู่รวมถึงจัดที่เขาจุดให้บริการค่ะและถึงแม้จะรับวัคซีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่การก็ห้ามตกโดยเด็ดขาดนะวิธีการในการปฏิบัติตัวยังต้องเข้มเหมือนเดิมค่ะถ้าเกิดเป็นไปได้อยู่ที่บ้าน stay at home ทำงานที่บ้าน work from home เหมือนดิฉันที่นั่งจัดรายการอยู่ที่บ้านแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องออกนอกบ้านไปไหนจำได้ไหมเอ่ยต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยยิ่งไปในที่คนเยอะๆสวมไปเลย2ชั้นด้านในเป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ด้านนอกเป็นหน้ากากผ้าป้องกันได้สูงถึง96%นอกเหนือจากนี้ก็ให้ล้างมือกันให้บ่อยๆเว้นระยะห่างทางสังคมและสแกนไทยชนะแค่นี้เองค่ะเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแน่นอนวันนี้หมดเวลาของคนหลังข่าวแล้วดิฉันณัชชาวีวานิสุรางและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ธอส.เปิดตัว GHB Buddy เพื่อนดีๆมีกันทุกคนบริการใหม่บนแอปพลิเคชัน LINE แจ้งทันทีทุกครั้งที่ฝากถอนโอนชำระเงินกู้หรือถูกสลากและอื่นๆอีกหลายรายการ นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าธอส.ได้เพิ่มช่องทางใหม่ในการให้บริการลูกค้าที่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนไทยในยุคดิจิทัลและเป็นไปตามวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal ด้วยบริการใหม่บนแอปพลิเคชัน LINE โดยใช้ชื่อว่า GHB Buddy เพื่อนดีๆมีกันทุกคนเริ่มให้บริการเฟส 1 ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2564 GHB Buddy จะทำหน้าที่ไลน์แจ้งลูกค้าทันทีทุกครั้งที่มีความเคลื่อนไหวทั้งการฝากเงินถอนเงินโอนเงินชำระเงินกู้ชำระค่าเบี้ยประกันอัคคีภัยถูกรางวัลสลากออมทรัพย์ผลการขอสินเชื่อและแจ้งยอดชำระเงินกู้ล่วงหน้า GHB Buddy บริการใหม่ที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า มีความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว เนื่องจากข้อมูลข่าวสารต่างๆ จะส่งตรงไปยังโทรศัพท์ของลูกค้าโดยตรง รวมทั้งช่วยสนับสนุนมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่สาธารณะ ลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทั้งนี้ลูกค้าที่ต้องการใช้งาน GHB Buddy สามารถสมัครใช้บริการได้ง่ายๆด้วยตนเองทันที เพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE จากนั้นไปที่การเพิ่มเพื่อน แล้วกดค้นหาเพื่อน พิมพ์คำว่า @ghbbuddy หรือเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน QR Code สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ www.ghbank.co.th Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และที่แอปพลิเคชัน GHB All